สวัสดีกับบอนสีสวยๆยามเช้าๆกันนะคะ วันนี้เนาะเป็นเช้าวันพุธนะคะ เช้าวันพุธป้านันก็มา แบ่งปันความงามให้เพื่อนๆได้ เชยชมกันนะคะ วันนี้ก็ฝนโปรยๆนะคะ ฝนโปรยๆป้านันก็ มาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูได้นอนดูกันแบบช่ำๆเลย เพื่อนๆถูกอกถูกใจนะคะ ชมแล้วถูกอกถูกใจต้นไหน ก็แอดไลน์หรือโทรมาได้เลยนะคะ เบอร์ 0812810775 นะคะ <coughs> ถูกใจต้นไหนก็โทรมากันได้เลย ค่าขนส่งนะคะ 50 ต้นแรกต้นต่อไปป้านันขอบวก 10 นะคะ ส่งให้ปน EMS ได้ทั้งโอนและปลายทางนะคะ ถูกอกถูกใจทักถามมาได้เลย อันนี้ป้านันก็จะมาแบ่งปันนะคะ ไซส์กระถาง 6 กระถาง 4 นะคะ ตามฟอร์มบอนตามอายุบอนเนาะเพื่อนๆถูกอกถูกใจต้นไหนก็ทักมากันได้เลยเอาเดี๋ยวป้านันเริ่มต้นแรกกันเลยเนาะด้วยเศรษฐีสุพรรณเพื่อนๆจ๋าหวานหวานฉ่ำๆกันเลยนะ เศรษฐีสุพรรณไซส์ใหญ่นะคะ เพื่อนๆจ๋านี่ไซส์นี้กันเลยล้นๆกันเลยนะล้นๆกระถาง 6 เลยนะคะกระถางละ100 บาทนะคะ คือไซส์ใหญ่นางมีหัวแล้วนะคะ เพื่อนๆจ๋า ไซส์ใหญ่นางมีหัวแล้ว100 บาทนะคะ มีจำนวนให้นะคะ เพื่อนๆจ๋ามีจำนวนให้นะคะ ใครอยากเอาไปทำฟอร์มกอสวยๆหวานๆจัดกันเลยสวยทุกกระถางเลยนะนี่ป้านันส่องให้ดูนะกัดสีชมพูหวานๆฉ่ำๆกันเลยนะ นี่สวยจ๋าๆกันแล้วนะคะ กระถางต่อมากระถางต่อมา อันนี้ก็ดูออกลูกเป็นกอกอมาเลย สาววารินนะคะ สาววารินวันนี้ป้านันจัดให้นะคะ จัดให้แบบจุกๆกันเลย ฟอร์มกอกอล้นๆเลย ให้100เท่านั้นนะคะ ใครไวใครได้กันเลยนะ วันนี้นะคะเพื่อนๆจ๋าราคานี้ นี่มีลูกออกมาแล้วนะ เพื่อนๆจ๋ามีลูกออกมาแล้วด้วยฟอร์มกอกอจริงๆแล้วเขาไซส์150วันนี้ป้านันมาจัดให้100 บาทอ้าวแคปได้แคปแคปไม่ได้จดชื่อมาเลยไซส์ใหญ่นะคะ กระถางต่อมาอันนี้จะเป็นไก่เพชรพิรุณนี่โอ้โหกัดสีสวยมากจึ้งมากเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าน้องอยู่ในกระถาง6นะคะ อยู่ในกระถาง6ไซส์ใหญ่ กระถางนี้ป้านันขออยู่ที่150 บาทนะคะ สวยจึ้งอันนี้จำนวนไม่มากนะ เพื่อนๆจ๋าจำนวนไม่มาก น่าจะได้เท่าต้นที่ว่าป้านันรีวิวนะคะ เพราะว่าต้นอื่นน้องยังอยู่เล็กอยู่เนาะอยู่ไซส์50 70นะคะ อันนี้คือไซส์ใหญ่ไซส์แม่พันธุ์นะคะ เพื่อนๆจ๋าไก่เพชรพิรุณกัดสีได้จึ้งมาก150 บาทเท่านั้นนะคะ ใครอยากได้ต้นนี้แคปเลย มาต่อกันนะคะ ต่อต้นนี้นะคะ น้องมีชื่อว่าเรือวาสุกีป้านันให้อยู่ที่120 บาทนะคะ แม่พร้อมลูกไม้มีหัวแล้วนะคะ วาสุกี กระถางต่อมาจะเป็นองค์หญิงทอฝันนะคะ องค์หญิงทอฝันกระถางนี้ล้นๆเลยป้านันให้อยู่ที่120 บาทนะคะ ล้นๆป้ายสวยๆกันเลยนะคะ องค์หญิงทอฝัน ต่อมานี้จะเป็นเสน่ห์ดาราเสน่ห์ดาราสวยมากเลยนะเพื่อนๆจ๋านี่เป็นไม้มีแข้งนะเป็นไม้มีแข้งแต่ทรงสวยมากทรงนางสวยนางไม่ค่อยทิ้งใบนะคะบอนตัวนี้เนาะ ป้านันให้อยู่ที่120 บาทเท่านั้นมันจะอยู่ไซส์150นะป้านันให้อยู่ที่120นะคะวันนี้นะคะ ต่อมาอันนี้จะเป็นชมพูพญาชมพูพญาก็ล้นเหมือนกันอันนี้ก็ชอบนอกตู้นะเพื่อนๆจ๋าเนาะชอบนอกตู้ให้100 บาทนะคะน้องมีชื่อชมพูพญาล้นกระถาง6กันไปเลย มาต่อกระถางนี้เพื่อนๆจ๋าโอ้โหปู่ทิมหน้านี้นะคะสวยมากนะคะสวยจึ้งมากเลยนะคะสวยคมดุดันนะคะอยู่ในตัวเดียวกันเลยเอาใครอยากได้ป้านันให้อยู่ที่150 บาทนะคะ ปู่ทิมกระถางนี้ป้านันขออยู่ที่150 บาทคือแบบล้นๆเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าล้นสวยงามมากนะคะ กระถางต่อมานี่จะเป็นเทราปตีฟอร์มกอนะคะเพื่อนจ๋านี่มีลูกออกมาแล้วนะนี่ลูกน้อยนะคะลูกน้อยอยู่ข้างล่างนี่นะ นี่ลูกน้อยกำลังออกมาแล้วอันนี้ก็ฟอร์มกออันนี้ก็ให้อยู่ที่150 บาทนะคะ2แม่กับ1ลูกนะคะทั้งหมด3ต้นนะคะ150 บาทเทราปตีกระถางที่1นะคะกระถางที่1ใครจะเอากระถางที่1นะคะ เล็งไว้นะกระถางที่2ต่อไป กระถางที่2เทราปตีหน้านี้ก็มีทั้งหวานมีทั้งคมเข้มนะคะอยู่ในกระถางเดียวกันอันนี้ก็150 บาทเช่นกันอันนี้ก็2แม่กับ1ลูกเช่นกันนะคะ2แม่กับ1ลูกแล้วอีกต้นหนึ่งนี้ก็ป้านันไม่แน่ใจว่าจะใช่เทราปตีไหมนะคะเพื่อนๆจ๋าจัดไปเท่ากับ4ต้นในกระถางนะคะ150 บาทมีทั้งหวานทั้ง เขาเรียกอะไรคมเลยนะคะ สวย มีเสน่ห์มากกระถางนี้กระถางที่2 150 บาทเทราปตี ต่อมาน้องมีชื่อว่าเรือนหลวงนะคะเรือนหลวงอันนี้ก็2ต้นในกระถางนะคะ1ต้นแม่แล้วก็1ต้นลูกนี่ออกมากำลังกัดสีมาเลยนะคะ150 บาทเหมือนกันอันนี้เลี้ยงกว่าจะได้ กัดสีนี่ปีกว่าเลยนะเพื่อนๆจ๋าเรือนหลวงเป็นอะไรที่กัดสีช้าแต่ถ้าได้กัดมานางจะสวยมากเลยนะ จัดไปเลยใครไวใครได้นะป้านันแบ่งให้ กระถางนี้1กระถางนะคะแล้วมีอีก1กระถางเดี๋ยว มันจะมี2ต้นคู่นะคะ ถางนี้นะคะเรือนหลวงมี2ต้นเรือนหลวง2ต้นแล้วก็ พระนางสุจิตรา1ต้นนะคะพระนางสุจิตรา1ต้นกระถางนี้ให้อยู่ที่150บาทเอาใครไวใครได้นะคะใครไวใครได้นาทีทอง3ต้นแบบแก่ๆกันเลยนะคะเรือนหลวง2ต้นก็ได้ เขาเรียกอะไรอะได้คุ้มแล้วแล้วยังมีพระนางสุจิตราอีก1ต้นนะคะเท่ากับ3หัวเลยต้นนี้150บาทเร็วเลยใครไวใครได้นะคะ ต่อมาอันนี้จะเป็นหงดารุณ3หน่อนะคะเพื่อนๆจ๋าคือยุบไปแล้วแล้วขึ้นมาใหม่นะคะอันนี้ขึ้นมาแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋าขึ้นมาแล้วกัดสีเลย3หน่อให้150บาทไม้หัวนะเพื่อนๆจ๋าไม้หัวถ้าปนันเน้นว่าเป็นไม้หัวก็คือเดี๋ยวเขาก็จะออกลูกแล้วนะคะ150บาทเท่านั้นต่อมามณีทองมณีทองเอาปนันให้อยู่ที่100บาทหน้านี้ก็สวยเพื่อนๆจ๋าหน้านี้ก็สวยน้องมีชื่อว่ามณีทองให้100บาท กระถางนี้นางกากนาศูนย์นะคะนางกากนาศูนย์2หน่ออ้วนๆ2ต้นอ้วนๆเลย150บาทบอนตัวนี้ก็ยังไม่ล้นตลาดนะเพื่อนๆจ๋าเป็นบอนเก่าที่น่าสะสมยิ่งแก่ต้นนางจะยิ่งสวยแดงเข้มเลยนะ นางจะแดงเข้มนี่ใบสุดท้ายมานี่ก็แดงมาแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋า จัดไปเลย150บาทนางกากนาศูนย์มีแบ่งให้1กระถาง มาต่อกันมาต่อกันพระนางสุจิตรานี่ดูนะเพื่อนๆจ๋าสีแดงเข้มนางสวยมากเลยพระนางสุจิตรานะคะ100บาทเท่านั้นนะคะ100บาทเท่านั้นอันนี้ก็มีจำนวนนะคะมีจำนวนให้แบ่งปันให้เพื่อนๆเยอะนะคะเนี่ยแก่ต้นแล้วทั้งนั้นเลยนะคะ สวยๆกันเลยพระนางสุจิตราลายสวยมากเพื่อนๆจ๋า นี่100บาทเท่านั้นนะคะ ต่อมาอันนี้จะเป็น สุโขทัย2นะคะสุโขทัย2เป็นบอนตัวหนึ่งที่กัดสีมาแล้วสวยมากนะคะเพื่อนๆจ๋ากัดสีมาแล้วสวยมากเลยนะคะนี่ดูดอกเขาดูลายเขานะคะ150บาทนะคะมี3ต้นโอ้โหได้บอนกอนะคะบอนกอแล้วราคาแบบเบาๆน่ารักแล้วบอนสวยกัดสีอันนี้ก็ปีกว่าแล้วเหมือนกันนะคะเพื่อนๆจ๋า150บาทนะคะวันนี้ใครได้ชมคลิปแล้วแบบ สุดยอดเลยนะคะบอนสวยบอนไซส์ใหญ่นะคะ150บาทจัดกันเลยต่อมาอันนี้จะเป็นพญาหงส์นะคะพญาหงส์ก็ให้อยู่ที่150บาทอันนี้ก็มีลูกออกแล้วนะเพื่อนๆจ๋าพญาหงส์เขาก็จะแดงแดงออกแดงเหมือนพญา อะไรล่ะพระนางสุจิตราแต่เขามีติ่งหูนะคะเพื่อนๆจ๋านี่ขอบใบออกสีน้ำตาล ก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งนะเพื่อนๆจ๋านางก็สวยไปอีกแบบหนึ่งให้อยู่ที่150บาทนะคะ ให้อยู่ที่150บาทพญาหงส์นะคะ มาต่อด้านนี้กันเพื่อนๆจ้าเดี๋ยวป้านันเอาพามาไซส์ใหญ่ก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยไปไซส์70 บาทกันนะคะ อันนี้ก็อีกกระถางหนึ่งโอ้โหอันนี้แตกกอดีมากเลยเพื่อนๆจ๋านี่ดูนะ เป็นก้อนเลยนะ1 2 3 4 4ต้นในกระถางนะคะ เพื่อนๆจ๋า4ต้นในกระถาง อันนี้จะเป็นสุโขทัย2นะคะ สุโขทัย2แบบถ่ายรวบไม่หมดเลยนะเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวป้านันเอาออกก่อน รวบไม่หมดเลย แล้วลูกกำลังขึ้นมาอีกนะเนี่ยลูกน้อยกำลังขึ้นมานะ อันนี้ให้อยู่ที่200 บาทเอาใครอยากได้ฟอร์มกอเพื่อนๆได้ไปอัพกระถาง10เลยนะไปอัพกระถาง10เลยนะอันนี้พ่อน้องอยู่ในกระถาง6นะคะเพื่อนๆจ๋า นี่สวยแตกกอเองธรรมชาตินะอันเนี้ย ใครอยากได้กอใหญ่ๆป้านันจัดแบ่งให้โอ้โหดูกอล้นๆ1 2 3 4 5 5ต้นชมพูพญา5ต้นให้อยู่ที่200 บาทชมพูพญา กอแบบล้นๆกันเลยนะเพื่อนๆจ๋าล้นมากเลยนะเดี๋ยวป้านันถ่ายด้านข้างให้นี่ดูนะ ล้นมากเลยให้200 บาทนะคะชมพูพญาฟอร์มกอนะคะ โหไทย2ป้านันมีแบ่งให้2กอนะเพื่อนๆจ๋าอันนี้กอละ กอในนี่ป้านันก็ขอ200เพราะนางกอใหญ่มากเลยนะคะ ใหญ่มากเลยให้200 บาทต่อมาราคาแบบเบาๆกันละเบาๆแต่เอาไปก็ไปอัพกระถางได้เลยอันนี้จะเป็นไก่ฝรั่งไก่ฝรั่งป้านันให้50 บาทไก่ฝรั่งให้50 บาทนะคะ ถ้าได้ยุบรอบนี้เดี๋ยวนางก็เขาเรียกอะไรแตกลูกนะเพื่อนๆจ๋านางใหญ่เต็มที่แล้ว นะคะมี4ใบ ไซส์ใหญ่นะกระถาง4นะคะอันนี้กระถาง4ให้50 บาทนะคะ อันนี้จะเป็นพระบังโพยไพนะคะพระบังโพยไพก็ให้50 บาทนะคะเพื่อนๆจ๋าพระบังโพยไพกับกวนอูนะคะ50 บาทชื่อดีมากเลยนะพระบังโพยไพยิ่งโตยิ่งกัดขาวนะคะแต่ขอบใบเขาจะออกสีเขียวนะคะขาวเหมือนสหัสเดชะนะคะตัวนี้เนาะ กระถางนี้นะคะเป็นออกฟอร์มกอกอนะคะเพื่อนๆจ๋าแต่นางอยู่ในกระถาง4ป้านันไม่ทันได้อัพนะวันนี้เอามาแบ่งปันกันให้70 บาทนะคะให้70 บาทราคาเบาๆเพื่อนๆได้ไปก็ไปอัพกระถางได้เลยนะคะ วันหนึ่งป้านันก็อัพได้ไม่เยอะเนาะ อันนี้ก็มาเปิดดูแล้วก็มาแบ่งปันเพื่อนๆกันเลยนะคะ70 บาทอ้อมกอดแห่งขุนเขา70 บาทนะคะไซส์ใหญ่กันเลยนะคะ กระถางนี้นะคะฟีนิกซ์นะคะฟีนิกซ์ก็เป็นบอนตัวหนึ่งที่สวยนะคะเข้มเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าฟีนิกซ์ก็ให้อยู่ที่70 บาทนะคะอีกลูกหนึ่งต้นเล็กนี้ป้านันไม่แน่ใจเนาะน่าจะติดดินมานะคะเพื่อนๆจ๋าเอาแถมไปอันนี้70 บาทไซส์ใหญ่ๆเลยนะคะไปอัพกระถาง6ได้เลยนะคะโอ้6หรือ8ได้เลย ต้นนี้นะคะน้องมีชื่อว่าจันฉายหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งจะเป็นไก่แก้วไพฑูรย์นะคะ อันนี้ก็ไซส์ใหญ่เหมือนกัน 70 บาทนะคะ ตู้นี้จะเป็นไซส์ 70 บาท 70 บาทไซส์ใหญ่ๆกันเลยนะคะ ต้นนี้กระถางนี้ใบดกๆ อันนี้ก็ไซส์ใหญ่เหมือนกัน 70 บาทนะคะ ถ้าใครเอาไซส์ 70 บาทป้านันให้ 3 ต้น 200 นะคะ จะรวมกันหรือว่าเอาอย่างเดียวกันก็ได้เนาะ เผื่อใครเอาไปทำฟอร์มกอเนาะป้านันก็ลดให้จุดนี้ไปเลยนะคะ ไซส์ใหญ่นะ ความสูงประมาณ 1 ไม้บรรทัดกันแล้วนะคะ เพื่อนๆจ๋า อันไหนที่ว่า 70 ก็คือไปอัพกระถางได้เลยนะคะ ต่อมานี้จะเป็นหนุมานเข้าเฝ้านะคะ หวานๆสวยๆเลย เอาก็ 70 เหมือนกันหนุมานเข้าเฝ้านะคะ กระถางนี้นะคะจะเป็นเพชรราชานะคะเพชรราชากับ ยักษ์รณพักษ์นะคะ เพชรราชากับยักษ์รณพักษ์เอาป้านันกระถางนี้ให้เป็นนาทีทองไป2ต้น 50 บาทไปเลย ไซส์ใหญ่2ต้น 50 บาทไปเลยนะคะ มีกระถางเดียวนะคะ มีกระถางเดียว ต่อมานี้มีชื่อว่าพรเจ้าสัวนะคะ ไซส์ใหญ่เช่นกันนะคะ ความสูงประมาณ1ไม้บรรทัดนะคะ 70 บาทนะคะ ไซส์นี้ขอ 70 บาทนะคะ สูงใหญ่ประมาณ1ไม้บรรทัดเลย ต้นอ้วนๆกันเลยนะคะ ต้นนี้นะคะมีไม่เยอะ อันนี้บ่อทองนะคะ บ่อทองป้านันก็ให้อยู่ที่70 บาทนะคะ บ่อทอง บ่อเงินป้านันไม่เห็นนะเนี่ยน่าจะอยู่ที่บ้านนะคะ อันนี้อยู่กลางนา อันนี้บ่อทองนะคะ ใครอยากได้บ่อเงินบ่อทองทักมา 70 บาทนะคะ 3ต้น 200 รวมกันได้นะคะ อันนี้หงสุวรรณ อันนี้ก็ไซส์ใหญ่เหมือนกันเพื่อนๆจ๋าไซส์ใหญ่เบลอเบลอเลยเอาก็อันนี้ให้50 บาทแล้วกันนะคะ เพื่อนๆจ๋าหงสุวรรณไซส์ใหญ่นะพุ่มใหญ่ๆใบดกๆอันนี้จะเป็นสาววาริน อันนี้ก็ใหญ่สุดแล้วแต่ไม่ได้อัพกระถางสักที เอาให้70 บาทนะคะ ไซส์นี้ดูโชว์กระดูกสวยมากเพื่อนๆจ๋า ใกล้ออกลูกแล้วเนี่ย ถ้าอัพกระถางนี่ลูกมาตามเลยนะเนี่ยเพื่อนๆจ๋า70 บาทจ้า อันนี้จะเป็นเมืองเชียงใหม่นะ ดูความสูงนะคะ เพื่อนๆจ๋าความสูงความแข็งแรง70 บาทเหมือนกันนะคะ เมืองเชียงใหม่ตู้นี้ใหญ่ๆกันเลยนะเพื่อนๆจ๋า แม่ปลาบูมาอยู่ตรงนี้ต้นหนึ่งนะเพื่อนๆจ๋าใครอยากได้3ต้นไปทำฟอร์มกอได้เลยนะ ออกสีหวานๆชมพูชมพูขอบใบสีเขียวนะคะ แม่ปลาบูทอง อันนี้ก็จะออกหวานๆเหมือนกันนะคะ ตระแม่กุสุมาเอาใครอยากทำฟอร์มกอเพื่อนๆจ๋าป้านันก็ว่านางสวยอยู่นะ นางสวยนะคะตระแม่กุสุมานะคะ70 บาท3ต้น200นะคะ หรือว่าเพื่อนๆนะคะ คนไหนอยากได้อย่างละต้นละต้นถ้าราคา70 บาทป้านันก็คิดให้3ต้น200เช่นกันนะคะ หรือว่าจะเอาอย่างละ3ต้นเลยก็ได้นะคะ3ต้น5ต้น6ต้นจัดไปเลย อุ้ยอ้อมกอดนะคะ เพื่อนๆจ๋านี่โหด้านนี้ต้นสูงใหญ่1ไม้บรรทัดกว่าๆต้นอ้วนๆกันเลย หลวงราชเสน่หาอ้าวตู้นี้ป้านันขอ70 บาทนะไซส์ใหญ่ทั้งนั้นเลยนะเพื่อนๆจ๋าใหญ่ทั้งนั้นเลย70 บาท3กระถาง200นะคะ70 บาท3กระถาง200นี่มีแต่ไซส์ใหญ่ๆกัดสีแล้วจึ้งๆเลยพญาพันวังพญาพันวังยังมีอยู่นะคะเพื่อนๆจ๋าพระนารายณ์ไซส์70นะคะพระนารายณ์ไซส์70ป้านันไม่ยกนะมันอยู่ฝั่งทางนู้นนะคะ อันนี้จะเป็นไก่แดงไก่แดงก็ให้70 บาท3ต้น200เหมือนกันไซส์ใหญ่ๆบึ้มๆกันเลยนะคะ นี่เรือนหลวงเรือนหลวง นี่ขนาดไซส์นี้นะยังออกลูกเลยเพื่อนๆจ๋ายังมีลูกมาเลยอันนี้ก็ให้อยู่ที่70 บาทนะสีเริ่มมาแล้วนะถ้าไปอัพกระถางแป๊บเดียวสีกัดมาเลยนะเพื่อนๆจ๋านี่ สวยงามเรือนหลวงโตขึ้นนางสวยงามมาก อันนี้ก็สีกาญจนาตู้นี้ป้านันขอ70 บาทเลยนะเพราะว่านางใหญ่มากเลยนะ70 บาทไปอัพกระถางเอาแค่นั้นพอ นะคะป้านันอัพไม่ทันนะคะ ตู้นี้มีแต่ใหญ่ๆพระนารายณ์นะคะพระนารายณ์เนี่ยไซส์70 บาทพระนารายณ์อะไซส์ใหญ่ๆอ้วนๆ70 บาทไซส์50ก็มีนะเพื่อนๆจ๋าตู้อื่นเนาะไซส์50ก็จะย่อมกว่านี้หน่อยอายุเขาก็จะน้อยกว่านี้นิดนึงนะคะเพื่อนๆจ๋าอายุเขาก็จะน้อยกว่านี้นิดนึงหัวก็จะเล็กกว่าอันนี้คือเรียกว่าไซส์ใหญ่บิ๊กบึ้มนะคะบิ๊กบึ้มแค่ว่าไม่ได้อัพกระถางเท่านั้นเองนะคะใครอยากได้ไซส์ไหนบอกป้านันได้50 บาท70 บาท100 บาทหรือว่า120 150ป้านันก็ขายตามฟอร์มตามขนาดตามอายุบอนเนาะใครสนใจต้นไหนก็ทักมาชื่ออะไรก็ทักมานะคะป้านันอยากได้ไซส์นี้ไซส์นี้ป้านันจัดให้เลยนะคะ มาต่อตู้นี้กันตู้นี้จะ50มั่งอะไรมั่งนะคะเพื่อนๆจ๋าอยากได้ไซส์ไหนตู้ไหนบอกป้านันเลยสวยๆทั้งนั้นเลยนะขอบอกที่ว่าไซส์50ก็ไม่ได้เล็กนะเพื่อนๆจ๋าไปแบบแข็งแรงแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋า สวยด้วยนะเพื่อนๆ ต้นแข็งแรงป้านันถึงให้เดินทางให้นะคะเดินทางได้นะคะค่าขนส่ง50บวก10ส่งทั้งกระถางนะคะเพื่อนๆจ๋ามี50 70ตามฟอร์มตามไซส์เนาะเอาเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยเรามาเริ่มกันเลย อึ๊บอุ้ยต้นนี้ตู้นี้นะคะอันนี้จะเป็นคุณหญิงทองม้วนนะคะเพื่อนๆจ๋านี่ลูกน้อยนี่แม่ป้านันไม่แน่ใจว่าเขาติดดินมาหรือจะเป็นลูกตัวนี้นะคะให้50 บาทคุณหญิงทองม้วนนะคะนี่ จำนวนยังไม่เยอะนะเพื่อนๆจ๋ายังไม่ออกเยอะนะคะ ต่อมาอันนี้จะเป็นจังหวัดกระบี่ใครอยากได้ตับจังหวัดนะคะตอนนี้ตับจังหวัดกำลังมานะคะ50 บาทนะคะจังหวัดกระบี่ต้นนี้นะคะถ้าไซส์ใหญ่กว่านี้ก็จะ70นะไซส์นี้ป้านันให้50นะคะ ต่อมาอันนี้จะเป็นพระโมคคัลลานะนะคะไซส์50 บาทจ้า จัดไปเลยใครอยากได้ไซส์ไหนบอกได้เลยป้านันจัดให้ไซส์นี้50นะคะความสูงก็ประมาณเกือบคืบแล้วนะคะ 4-5 ใบนะคะหลอดใหม่กำลังออกนะคะ กำลังกัดสี50 บาทพระโมคคัลลานะปลายแหลมๆแดงๆกระดูกขาวนี้เลยอันนี้จะเป็นลักกี้นะคะเพื่อนๆจ๋าเป็นลักกี้นะไม่ใช่มิตรไมตรีนะคะถ้ามิตรไมตรีเขาจะใหญ่กว่านี้เนาะอันนี้ปลายแหลมปลายแหลมอย่างกับใบไผ่ใบหอกเลยนะคะให้50 บาทนะคะสวยด้วยน่ารักน่ารักนะคะ ต้นนี้นะคะป้านันลืมชื่อเด้อป้านันลืมชื่อเอาให้อยู่50 บาทนะคะเพื่อนๆจ๋านี่สวยเด้อดูดอกเขา สวยนะลืมชื่อให้เป็นต้นที่3นะคะให้เป็นต้นที่3ต้นนี้ก็สวยมากดูสีสันนะคะเพื่อนๆจ๋าใบเดียวนะคะใบเดียวต้นเดียวมีหลายสีในใบเดียวกันนะคะอันนี้ก็ให้50 บาทนะคะไซส์นี้ไม่เล็กแล้วนะอันนี้ความสูงก็ประมาณ1คืบนะคะเพื่อนๆจ๋าอันนี้ไปก็ได้อัพกระถางได้เลยนะคะ6เลย อันนี้จะเป็นสาววาลินไซส์50 บาทนะคะสาววาลินไซส์50 บาทนะคะไม่เล็กเหมือนกัน แข็งแรงแล้วเดินทางได้สบายสบายนะคะ50 บาท ตะละแม่ไซส์50 บาทนะคะตะละแม่กุสุมาไซส์50 บาท พระนารายณ์ไซส์50 บาทนะคะความสูงประมาณ1คืบใบเท่ากับปากกระถาง4แล้วนะคะ พระนารายณ์50 บาท พระไวย50 บาทนะคะ50 บาทนี่ก้านแดงใบแดงนะคะกระดูกก็แดงนะคะมีเม็ดสีขาวประปรายนะคะ นางเสือดาวนางเสือดาวก็ให้50 บาทสวยด้วยนะเพื่อนๆจ๋าสวยน่ารักจัดไป50 บาทนางเสือดาวบอนกาบนาคราช50 บาทจ้าบอนกาบนาคราช50 บาท นาทีทองนาทีทองมาอีกแล้วหยกกำมะหยี่กับตัวนี้ป้านันลืมชื่อพระนางอะไรสักอย่างนะคะเพื่อนๆจ๋าป้านันลืมชื่อเอาจัดไปอันนี้2ต้นป้านันขอ70 บาทนะเพื่อนๆจ๋า พระนางอะไรสักอย่างนะคะ ยาติกาหรืออะไรสักอย่างป้านันลืมชื่อนะคะ ลืมชื่อเขาให้ไป70 บาท2ต้นนะคะ ต้นนี้อ้อมกอดแห่งขุนเขาไซส์50 บาทนะคะเพื่อนๆจ๋าไซส์50 บาทก็ไซส์ประมาณนี้เลยอันนี้ก็เกือบ1ไม้บรรทัดแล้วนะอันนี้ก็เกือบ1ไม้บรรทัดกัดสีสวยๆหวานๆกันเลย50 บาท มนสวรรค์นะคะมนสวรรค์ไซส์ใหญ่ๆเหมือนกัน50 บาทจัดไปเลยสวยด้วยนะสวยด้วยนะ ลวงลาดเสน่หา50 บาทนะคะ ค่าส่ง50บวก10นะคะได้ทั้งโอนและปลายทางเบอร์โทรหรือแอดไลน์ 0812810775 นะคะป้านันจะขึ้นไว้ที่หน้าคลิปนะคะ มีทองไซส์50 บาทกันเลยจัดไปไม่เล็กนะ50 บาทแต่ไซส์100 120นางใหญ่มาก อันนี้50 บาทก็สวยแล้วเห็นไหม ต้นนี้นะคะพญาอนุชิตนะคะพญาอนุชิตไซส์50 บาทนะคะ ไซส์50 บาทสั่งของนะคะสั่งของป้านันส่งได้จันทร์ถึงศุกร์เต็มวันนะคะวันเสาร์ส่งได้วันครึ่งวันนะคะวันอาทิตย์หยุด1วันนะคะเพื่อนๆจ๋านัดวันส่งได้เลยนะคะเพื่อนๆแล้วแต่เพื่อนๆจะสะดวกเนาะบางคนอยู่บ้านไม่อยู่บ้านนะคะ บอกป้านันเนาะว่าไป พื้นที่อยู่ที่ไหนป้านันจะได้เช็คถูกว่ากี่วันถึงนะคะเผื่อบางคนไปธุระนะคะ จัดไปต้นนี้50 บาทพญาอนุชิตนะคะ ต้นนี้คมๆนี้ป้านันลืมชื่อเพื่อนๆจ๋านางมีชื่อนะให้เป็นลืมชื่อต้นที่เท่าไหร่แล้วต้นที่5นะคะลืมชื่อต้นที่5นะคะ อุ้ยศิลาหุ้มทองต้นนี้ฟอร์มสวยมากใบดกมากเพื่อนๆจ๋าป้านันขอ70นะขอ70นะคะเพราะว่าใบนางดกต้นนางสมบูรณ์อ้วนตุ๊บเลยนะคะ70 บาทศิลาหุ้มทอง ต้นนี้จะเป็นหยาดฝนผู้ใหญ่โชติเอาให้50 บาทนะคะป้านันให้50 บาทไม่เล็กแล้วนะจัดไปเกือบ1ไม้บรรทัดเหมือนกัน ให้50 บาทนะคะ50 บาท ต้นนี้น้องมีชื่อว่าสังนารายณ์นะคะกัดสีคล้ายๆทศกัณฐ์แต่อันนี้จะเป็นแบบ ชมพูขาวแดงนะคะชมพูขาวแดงมี3สีนะคะ สังนารายณ์อันนี้กำลังกัดสีมาแล้วนะคะมงกุฎเพชรนะคะมงกุฎเพชร50 บาทนะคะอันนี้ก็มีจำนวนเยอะเด้อต่อมาสยามเพิร์ลสยามเพิร์ลก็50 บาทนะคะเพื่อนๆจ๋านี่ดูความสูงนะคะ1คืบกว่าๆนะคะเพื่อนๆจ๋าไปอัพกระถางได้เลย50 บาทสยามเพิร์ลสีเข้มๆนี้เลยสีเทพารักษ์นะคะสีเทพารักษ์ป้านันขอ70 บาทนะคะเพื่อนๆจ๋าขอ70 บาทนะคะไซส์นี้70 บาทสีเทพารักษ์ชื่อดีมาก แดงๆนี้เลยจะเป็นสร้อยสังวานนะคะสร้อยสังวานอันนี้จะเป็นฟอร์มเตี้ยนะเพื่อนๆจ๋าฟอร์มเตี้ยนะคะ50 บาทนะคะสร้อยสังวานอันนี้ก็จะเป็นบอนแบบใบแหลมๆเป็นออกกาบใบแหลมนะคะเพื่อนๆจ๋าป้านันลืมชื่อเนาะเดี๋ยวป้านันไปหาชื่อก่อนนะเพราะว่าต้นแม่ป้านันเสียบแต่ต้นแม่ต้นลูกป้านันไม่ได้เสียบชื่อนะคะไม่รู้จะหาเจอหรือเปล่าป้ายลบหรือเปล่าเอาให้ไป50 บาทนะคะบอนตัวนี้ก็สวยมากนะคะมีเสน่ห์นะคะยิ่งโตยิ่งสวยนะคะต้นแม่อยู่ที่บ้านนะคะอันนี้50 บาท สีหวานๆชมพูนี้เลยมหาโลหะนะคะมหาโลหะให้50 บาทนะคะเพื่อนๆจ๋า5ใบ6ใบนะคะหลอดใหม่กำลังออกมานะคะอันนี้ก็ใบดกนะคะไม่ค่อยทิ้งใบเหมือนกันเลี้ยงง่ายนะคะ50 บาทเท่านั้นสวยด้วยต่อมาอันนี้จะเป็นธาตุบางแก้วนะคะธาตุบางแก้วหน้าหวานหน้าดั้งเดิมเอาให้อยู่50 บาทสวยๆน่ารักน่ารักนะคะ ป้านันซื้อแม่พันธุ์มา 3,500 เด้อเพื่อนๆต้นแค่นี้นะ ต่อมาปักษาพนาวันสีขาวนะคะ เพื่อนๆจ๋าแผงออกขาวนะคะ ให้50 บาทนะคะ ปักษาพนาวัน อ่างนี้น้องมีชื่อว่าลิปบิ้นนะคะ อันนี้ก็ฟอร์มเตี้ยนะ ฟอร์มเตี้ยใบดกนะคะ เพื่อนๆจ๋าลิปบิ้นขอ70 บาทนะคะ ให้70 บาทเด้อลิปบิ้น ทองพันช่างนะคะ กระถางนี้ป้านันให้70 บาทนะคะ ไซส์นี้ให้70 บาทนะคะ ทองพันช่างวันนี้ก็ราคาต้นไม้ก็จะสลับสับสนกันไปหน่อยเนาะเพื่อนๆจ๋าเพราะป้านันไม่ได้คัดหน้าไม้เนาะไม่ได้นั่นเลยนะคะ โดดไปโดดมานะคะ ฝนตกคัดไม่ทันมาพูดกันเอาแบบตรงนี้เลยนะคะ ไซส์นี้70เพื่อนๆท่านใดนะคะ ถูกอกถูกใจต้นไหนก็ฟังแล้วราคาเท่าไหร่ใส่ราคามาให้ป้านันด้วยเนาะเพื่อจะได้ ให้ความรวดเร็วกับป้านันเนาะเพราะนันก็บางทีก็ต้องมาไล่คลิปดูว่าตัวเองพูดต้นเท่าไหร่นะคะ บางทีคิดเกินบางทีคิดขาดนะคะ ต้องขออภัยเนาะป้านันขี้ลืมนะคะ ใส่ราคามาให้ป้านันด้วยเด้อนะคะ สรุปแล้วเนาะว่าวันนี้ก็ฝนตกแล้วฝนตกแรงแล้วป้านันก็พูดแข่งฝนเลยพำๆมาแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็จะขอหยุดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะถูกอกถูกใจไซส์ไหนนะคะ ถูกอกถูกใจไซส์ไหน บอกได้เลยนะคะ แคปภาพได้แคปไม่ได้ก็จดชื่อมาได้เลยนะคะ ใส่ราคามาให้ด้วยสำหรับวันนี้ป้านันก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีกับบอนสีสวยๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ป้านันด้วยนะคะ ถูกอกถูกใจแชร์ให้ด้วยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า